แกไม่รอดนะไอ้
สวัสดีครับ วันนี้มาไวนะครับ ขอดูตั๋วนะครับ
นี่ครับ พอดีผมกลัวรถติดอะพี่ผมก็เลยรีบมาก่อน เออผมขอนอนรอในรถได้ไหมพี่
ได้เลยยังไงถ้าลูกค้าครบแล้วผมออกรถเลยนะ
ครับผม
ผู้หญิงคนนั้น ดูรวยกว่าไอ้เด็กนี่ว่ะ เอาเหยื่อคนนี้ดีกว่า สวัสดีครับ
นี่บอกบริษัทให้เพิ่มตั๋วรอบเย็นหน่อยสิ ฉันน่ะจองไม่เคยทันเลย ได้แต่รอบเช้าเนี่ยง่วงจะตายอยู่แล้ว
ได้ครับ ไว้ผมจะบอกให้นะครับ เชิญขึ้นรถได้เลยครับ ทางสะดวกแล้วกู เฮ้ย ทำไมมีแต่ของพวกนี้วะ มันต้องมีสิ ปาโถโอ้โห ทองเส้นเบ้อเร่อเลย โอ้โห เจ๊นี่รวยจริงว่ะ ไว้ก่อนนะ หวานเจี๊ยบ ครบแล้วนะครับ โอ้โหโอ้ยแอร์ที่สงสัยต้องเสียต้องได้ไปซ่อมแล้วมั้ง สวัสดีครับคุณลูกค้า ขอดูตั๋วหน่อยครับเผื่อว่าตั๋วผิดเนี่ยจะได้เปลี่ยนรถทัน
แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวครับคุณลูกค้า คุณลูกค้ามีของสำคัญอะไรที่จะเก็บไว้หลังรถไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะ
งั้นก็เชิญได้เลยครับ
นั่งไหน จะได้ลงง่าย อย่างนี้แล้วกัน
ได้เวลาแล้ว
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว นี่ตั๋วค่ะ
ครับเชิญได้เลยครับ
ฮัลโหลค่ะบอส กดเงินสดมาแล้วนะคะ1 ล้านบาท ค่ะกำลังนั่งรถตู้ไปค่ะ ค่ะ
1 ล้านบาทเลยเหรอวะ ถ้าเราได้กระเป๋าจากอีกนักนี่มา เราก็ไม่ต้องทำงานเป็นคนขับรถ เฮ้ยไม่ต้องเป็นขี้ข้าใครอีกแล้วเว้ย คุณครับ กระเป๋าเนี่ยไว้ตรงนี้ไม่ได้นะครับมันเกะกะคนอื่นคุณต้องเอาไปไว้หลังรถนะครับ
ไม่ได้หรอกค่ะในนี้เนี่ยมีของสำคัญ ฉันเอาไว้ห่างหูห่างตาฉันไม่ได้เลยค่ะ
คุณครับของสำคัญยังไงเนี่ยก็ต้องเอาไปไว้หลังรถนะครับเพราะว่าคนอื่นเขาก็มีของสำคัญเหมือนกันเขาก็เอาไปไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นกฎของรถสาธารณะครับ
งั้นก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันจะไปนั่งข้างหลังกับกระเป๋าของฉันด้วย
คุณมันไม่ได้นะครับเดี๋ยวเวียนหัว โอ้ยเอาไงดีวะ คุณครับ คุณครับคุณมันไม่ได้จริงๆนะครับคุณ
ฉันก็ทำตามกฎแล้วนี่ไงปิดประตูสิ
โอ้ยคุณ แต่ว่ากว่าจะถึงจุดพักรถอีกที่เนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับ
อีก10 ชั่วโมงเนี่ย ฉันก็จะนั่งอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็จะกอดกระเป๋าของฉันไว้แบบนี้ด้วย
โอ๊ยแน่มันเลยเวลามาแล้วนะเมื่อไหร่จะออกรถสักทีอะ
เออ นั่นนี่ลงออกรถได้แล้ว
ครับครับครับ ไปนะครับ ถึงจุดพักรถแล้วครับคุณ คนอื่นเขาลงหมดแล้วนะครับ คุณครับ คุณ รวยแล้วกู
ไอ้โจรกระจอก
ถึงแล้วครับทุกคน
โอ๊ย
ถึงสักที เมื่อยตูดจะตายอยู่แล้ว
โทรหาแม่ให้มารับดีกว่า โทรศัพท์หายไปไหนอ่ะ เฮ้ยแล้วกระเป๋าเบอร์อะไรเนี่ยโอ้
นี่มันไม่ใช่กระเป๋าฉันนี่ เฮ้ย ใครเอากระเป๋าฉันไปฮะ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ
ชิบหายแล้วของกูจะอยู่ครบปะวะเนี่ย โทรศัพท์อยู่นี่กระเป๋า เฮ้ย กระเป๋าตังค์หาย
หยุด ห้ามมีใครไปไหนทั้งนั้น
แต่ ของฉันอยู่ครบนะไม่มีอะไรหายเลย เฮ้ยแต่ว่าฉันไม่ใช่ขโมยนะฉันรวยมีเงินมีใช้อยู่แล้วอะแถมเป็นเจ้าของร้านทองอีกไม่เชื่อเดี๋ยวฉันไปเอาทองมาเป็นหลักฐานก็ได้
เหรอ งั้นก็ไปเอามาดูเลยดิ
ได้ เฮ้ย ทองฉันหายอะ แล้วกระเป๋ามันไปเปื้อนอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย กางเกงผมก็เปื้อน ไปเปื้อนตอนไหนวะ
ในเมื่อของของทุกคนก็หายเหมือนกัน แสดงว่าโจรก็ต้องมีแค่คนเดียว
ชิบหายแล้วไปรู้เว้ย
มันกำลังจะหนีหยุดนะเว้ย
เอาทองฉันขึ้นมานะเว้ยจับฉัน
ไอ้อ้ำหยุดนะเว้ย
เอ้ยทุกคนรอตรงนี้ครับเดี๋ยวผมตามให้เอง
ไม่ลงไม่รอแล้วเว้ยไอ้อ้ำไป
หยุดนะเว้ยหยุด
ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันวะ
หยุดนะเว้ย หยุดนะนี่
ไว้ตรงนี้ก่อนนะไม่มีใครมาเห็นหรอก ปล่อย
ตายสักทีนะไอ้หัวขโมย
ปล่อยด้วยทำไมมันไวเหมือนจรวดวะ ปล่อยวะก็บอกให้ปล่อยเลยไป ปล่อย
จับได้คาหนังคาเขาสักทีนะไอ้ขี้ขโมย
ขโมยอะไรวะ ฮะ มั่วหรือเปล่าไม่ได้อะไรไปเว้ย
ไม่ต้องมาแถ สีที่มือแกเนี่ยมันก็บอกชัดอยู่แล้วว่าแกไปหยิบจับของใครมาบ้าง
เฮ้ย มาเปื้อนตั้งแต่ตอนไหนวะ
นี่ตาบอดสีหรือว่าความโลภมันบังตาล่ะฮะ ถึงได้มองไม่เห็น ดีนะ ที่ลูกค้ามาแจ้งกับฉัน ว่านั่งรถสาย888เมื่อไหร่เนี่ย ของหายตลอดฉันก็เลยต้องใช้วิธีนี้แหละจับไอ้ขี้ขโมยอย่างแก
<laughs> ลูกค้ามาแจ้งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน แกเป็นใครวะฮะ
ก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ แล้วก็เป็นเจ้านายแกไง ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคนขยันทำมาหากินอย่างแกจะกลายเป็นโจรไปได้ฉันผิดหวังในตัวแกจริงๆ
ไอ้ชั่วทำอาชีพสุจริตดีๆไม่ชอบคิดอยากจะเป็นโจรเป็นขโมยสิ้นคิดจริงๆเลยแกเนี่ย เอาทองฉันคืนมา
ทองอะไรเว้ยไม่มีไม่มีก็บอกว่าไม่มีไม่ได้เอาไปนิ่งๆวะนี่มันกล่าวหาด้วยจะแจ้งตำรวจจับพวกแกหมดเลยนะ
นี่ไง
โทรศัพท์ฉันด้วยเอาคืนมา
โทรศัพท์อะไร ไม่บอก
เฮ้ยกระเป๋าตังค์กันด้วย
ไป ก็ไม่มีกัน
โอ้โห ขโมยของทุกคนขนาดเนี้ย ไม่คิดจะทำมาหากินเองหรือไงฮะไอ้ลุง
เอ้ย นี่ แกรวยนี่ จะทำอะไรก็ได้ไม่เข้าใจหัวอก คนที่หาเช้ากินค่ำแบบฉันหรอกรู้ไหมฉันต้องมีภาระเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแกไม่เข้าใจหรอกเว้ย
อย่ามาอ้างหน่อยเลย คนอื่นเนี่ยเขาก็มีภาระเหมือนกันทั้งนั้นแหละ
ใช่มือตีนก็มีทำไมไม่ไปหางานทำเพิ่มไม่ใช่มาขโมยเบียดเบียนคนอื่นแบบเนี้ย
ในเมื่อแกมองไม่เห็นคุณค่าในงานที่ฉันให้แกทำ ฉันไล่แกออก
เออ ออกก็ได้เว้ยคิดว่าจะง้อเหรอวะ ไป
เอาเฮ้ย
ไม่เป็นไรค่ะคุณ ไม่ต้องตาม ฉันแจ้งตำรวจไว้แล้วเดี๋ยวตำรวจก็ตามจับมันเองค่ะ
แล้วกระเป๋าเงินของเธอล่ะยังไม่ได้คืนไม่ใช่หรอ
กระเป๋าเงินนั่น ก็เป็นหนึ่งในแผนของฉันเหมือนกัน
หวานเจี๊ยบ อยู่ที่เดิม กูรวยแล้วต่อให้กูออกกูก็ รวย <laughs> เศรษฐีคนใหม่คือข้าพเจ้าเอง <laughs> ไอ้ขี้ขโมย มาว่าไง มึงหลอกกู ไอ้พวกบ้า โถ่ กูจะรวยแล้วแล้วกูจะตกงานแล้วก็ไม่มีเงิน โถ่